พูดง่ายๆก็อยากเป็นพระอรหันต์นี่อยากแต่ก็ความสงสัยนี่มาตัดเอาไว้ไม่ให้เต็มเม็ดเต็มหน่วย <coughs> จึงต้องเสาะหาครูหาอาจารย์ <coughs> แต่ท่านผู้ใดมีมาชี้แจงเหตุผลเรื่อง มรรคผลนิพพานให้เราฟัง อย่างเป็นถึงใจแล้วเราจะมอบกายถวายตัวต่อครูบาอาจารย์เหล่านั้นแล้วเราจะทุ่มลงอย่างเต็มเหนี่ยว ชีวิตจิตใจไม่มีความหมายจะให้ได้เป็นพระอรหันต์ในชาตินี้โดยถ่ายเดียวเท่านั้น <coughs> จึงเสาะไปหาหลวงปู่มั่นนั่น พอไปถึงท่านเหมือนว่าท่านมีเรดาร์จับไว้หมดเรียบร้อยแล้ว พอเข้าไปถึง เฮ้อท่านมาหาอะไรนั่นขึ้นแล้วนะ <coughs> ท่านหามรรคผลนิพพานเหรือ ดินฟ้าอากาศไม่ใช่มรรคผลนิพพาน ดินเป็นดินน้ำเป็นน้ำลมเป็นลมไฟเป็นไฟไม่ใช่มรรคผลนิพพานไม่ใช่กิเลสนั่นเอาแล้วนะที่นี่ ท้องฟ้ามหาสมุทรสุดสาครกว้างแคบขนาดไหนไม่ใช่กิเลสไม่ใช่มรรคผลนิพพานนั่น ท่านจี้เข้าไปเลย กิเลสจริงๆมรรคผลนิพพานจริงๆอยู่ที่หัวใจ เวลานี้หัวใจถูกกิเลสปิดบังเอาไว้หุ้มห่อไว้ไม่เห็นมรรคผลนิพพานเอาให้แก้ลงที่หัวใจนี่มรรคผลนิพพานไม่ต้องถามใคร เพราะกิเลสปิดไว้ฉะนั้นมรรคผลนิพพานไม่อยู่โดยสมบูรณ์แล้วเป็นแต่เพียงว่าถูกกิเลสปัดปิดบังหุ้มห่อไว้เอาให้เปิดลงให้เต็มเหนียว ทางด้านจิตตภาวนา เอาให้เต็มเหนียวนะสงสัยไปหาอะไรมรรคผลนิพพานพระพุทธเจ้าสอนเพื่อมรรคผลนิพพานแท้ ให้กิเลสมันหลอกไปได้ยังไงกิเลสมันไม่เห็นมรรคผลนิพพานอะไรมันก็มีแต่หลอกโลกเท่านั้นพระพุทธเจ้าทรงมรรคผลนิพพานไว้แล้วมาสอนมรรคผลนิพพานแล้วจะสงสัยไปไหน ท่านก็ย้ำลงที่หัวใจเอาภาวนานะ <coughs> ให้เร่งความเพียรท่านบอก เอาให้ได้มรรคผลนิพพานอยู่ที่หัวใจนะอย่าไปหาที่อื่นที่ใดให้เสียเวลากิเลสอยู่ตรงไหนกิเลสอยู่ที่หัวใจฟาดกิเลสให้มันพังลงด้วยจิตตภาวนาเอาเรื่องความเพียรเข้าคิดธรรมะจะเปิดเผยขึ้นที่หัวใจไม่เปิดเผยขึ้นที่ฟ้าอากาศท้องฟ้ามหาสมุทรไม่ใช่เป็นที่เปิดมรรคผลนิพพานที่เปิดมรรคผลนิพพานเปิดที่หัวใจที่กิเลส พังลงไปหมดแล้วเท่านั้น ฟังอย่างถึงใจ <coughs> นี่ละเริ่มต้นนะ